รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
คนพิการทุกคนต้องการช่วยเหลือตนเอง และดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นปกติไม่ต่างจากคนทั่วไป ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ส่งเสริม และให้ความช่วยเหลือแก่คนพิการในทุกๆด้าน ซึ่งการให้ความช่วยเหลือที่จะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ กายอุปกรณ์ หรือเครื่องช่วยความพิการ ซึ่งจะช่วยปรับสภาพความพิการ และมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูสมรรถภาพให้พวกเขากลับมาดำเนินชีวิตประจำวันได้ด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็คือคุณแม่สำลีสนเล็กนะคะ แกอายุ 89 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้แกเดินไม่ค่อยไหว ไม่ค่อยแข็งแรง แกพิการทางการเคลื่อนไหว นะคะว่าแขนขาแกไม่มีแรงนะคะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะได้รถวีลแชร์มา เวลาจะไปไหนมาไหนกับลูกหลาน ยายจะใช้ไม้กระเท้า จะมีไม้กระเท้าไม้ตะพดของแกน่ะ แกจะใช้ตัวโน้น แต่ระยะหลังมานี่รู้สึกว่าแขนขา แรงไม่ค่อยมีมาก คือจะรับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวกับไม้ตะพดแก ก็พอดีได้ข่าวจากสภาสังคมสงเคราะห์ว่ามีการแจกกายอุปกรณ์ให้กับ ผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการนะคะ ก็เลยค้นหาไปเจอ ก็เลยทำเรื่องขอเรื่องกายอุปกรณ์เป็นรถวีลแชร์มาสอบถาม ว่าคนแก่คนพิการที่อยู่เนี่ยมีจริงไหมเป็นยังไงช่วยเหลือตัวเองได้ระดับไหน สมควรที่จะใช้รถวีลแชร์ไหม นะคะพอลงมาแล้วเขาโอเคบอกว่าอ้าว ใช่ต้องใช้รถวีลแชร์ระดับนี้ ก่อนหน้านี้เวลาจะไปวัดไปวาหรือว่าออกไปข้างนอก นะคะ ไม่มีรถจะลำบากมาก เพราะว่าใช้ไม้กระเท้ารับน้ำหนักแกเดินไปจะไม่ค่อยไหวแกจะปวดเข่าพอได้รถวีลแชร์มาเวลาไปไหนมาไหนแกก็จะ happy ก็คือมีความสุขไปได้ไกลกับลูกหลาน ไปทำบุญหรือว่าไปวัดนะคะหรือว่าไปโน่นมานี่กับลูกหลาน แกก็จะไปก็คือชวนไปก็อยากจะไปขึ้น
นอกจากความช่วยเหลือด้านกายอุปกรณ์สำหรับคุณยายสำลีแล้ว ทางครอบครัวของบุญมียังได้รับค่าซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัยจากสภาสังคมสงเคราะห์ โดยเงินทุนที่ได้มานั้น บุญมีได้นำมาซ่อมแซมบันได ซึ่งของเดิมเป็นบันไดไม้ที่ผุพัง และซ่อมแซมหลังคาให้แข็งแรง น้ำไม่รั่วซึม เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัว
ขอขอบคุณสภาสังคมสงเคราะห์มากนะคะที่เล็งเห็นความสำคัญของคนพิการนะคะคือทำให้คนพิการนี้ ได้ปรับปรุงคุณภาพชีวิต ในการดำรงชีวิตดีขึ้นนะคะก็คือมีความปลอดภัยขึ้นนะคะก็ขอให้สภาสังคมสงเคราะห์อยู่กับ คนพิการคนแก่ผู้ยากไร้ตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่อย่างน้อยความช่วยเหลือจากสภาสังคมสงเคราะห์ที่มอบให้นั้น จะเป็นส่วนช่วยให้พวกเขามีกำลังใจที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไป ด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขค่ะ แล้วกลับมาพบกับ 5 นาทีมีสาระกับสภาสังคมสงเคราะห์ได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รู้หรือไม่ว่าข้อควรระวังขณะใช้รถวีลแชร์คือ ถ้าการทรงตัวไม่ดี ควรใช้สายคาดลำตัว ล็อกล้อรถเข็นก่อนย้ายตัวขึ้นลง หลีกเลี่ยงการนั่งยกเข่าสูงกว่าสะโพกหรือนั่งไขว่ห้าง ถ้ามีอาการตาลายจะเป็นลม ต้องบอกให้คนข้างเคียงช่วยกระดกล้อหน้า ให้รถเข็นหงายหลัง เพื่อให้ศีรษะและปลายเท้าชี้ขึ้น เมื่ออาการดีขึ้นจึงปล่อยรถเข็นลงสู่ปกติ แจ้งเหตุฉุกเฉินขอความช่วยเหลือ ติดต่อสอบถามสายด่วนคนพิการ 1479 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผลิตรายการโดย สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์